โอ้เรียบร้อย เสียหนุ่มจัดไปอีกแล้วครับท่าน เหมือนเดิม ดันด่าคือเก่า พี่แต้ม มันต้องพ่อยอดครับมันถึงจะแรงรถ เอาด้านมา ได้ที่ เทเลย พ่อหางานจ่ายตั๋ว ลูกชายขับ โอ้โหลั่นดีเหลือเกิน เทแล้วออกไม่ได้โดนอีกดอก ดันเสียนม ดินดินยังค้างอยู่หรือเปล่า คันที่สองมาแล้วครับพี่ยุง เรียบร้อย พี่ยุงเรียบร้อย พี่แต้มออกไป เอาโดนอีก เอาดันดันมาดันมา โอ้โหล้อหน้าถึงกับหมุนกลับหลังเลยครับ ล้อหน้าหมุนกลับหลังแม่พ่อ สุดยอดดีดีวะ <laughs> พี่ยุง ล้อหน้าหมุนกลับหลังเลยอ่ะ ขึ้นบ่ล่ะบัดนี้ เรียบร้อย นี่แหละเขาบอกสีแดงแรงฤทธิ์ มันก็จะแรงทุกเหตุการณ์ประมาณนี้ครับ
ดีใจมันคือเก่าแล้วตามันโต
เอาตัวช่วยหรือเปล่าลูกพี่ โซ่ไหม ไม่ไปนะครับ โดนทุกเที่ยวเลยพี่ยุง อ้าวเสียนม เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว เตรียมพร้อม เนี่ยจมล้อหน้า ค่อนข้างเยอะ ฝั่งคนขับ <laughs> เที่ยวนาเด้อพี่โยงมาทางพี่เด้อเที่ยวนาอ้อมอ้อม ไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นครับ จอจิรายุ หนึ่งในสังกัดทีมงานนอพันธิพา เอามาเสียโนม สังเกตดีๆอ่ะล้อหน้าหมุนกลับหลังอ่ะ ลากลากล้อหน้ามันหมุนกลับหลัง
พอหนาวน้องแห้งแล้ว
ล้อหน้าเจ้าหมุนกลับหลังเลยเลยว่าหัน ยี่หลีรถเจ้าสุดยอดยี่หลี <laughs> หมุนกลับหลังอ่ะเพราะว่าดินมันต้านด้านหน้าแล้วแล้วมัน หมุนกลับหลังอ่ะ ทุกเที่ยวอ่ะติดหนักกว่าเขาเลยครับพี่ยูง เกตดินออก หน้างานในการดีดนา นะครับเทดินปรับ ระดับพื้นที่ของ อ่า พื้นนา ทีมงานนอพันนิพา พี่แต้มเที่ยวแรกนี่ก็ติดเหมือนกันแต่ว่าโดนน้อยนิดเดียว โดนดันนิดเดียวแล้วก็ สามารถที่จะดิ้นออก อยู่ที่จังหวะครับ จมหนักจมเบา แต่ของพี่ยูงเนี่ยมันจม จมล้อหน้า ยิ่งดันยิ่งกด แน่นอน ปรับแผนครับ โซ่มาแล้ว ลากถอยหลัง ลากโซ่นี่เหนื่อยอ่าผอมหมดแล้วพ่อยอด
เดี๋ยวราคาดึงหกร้อยเนี่ยพอแล้วเนี่ย แม่น เดี๋ยวละยี่สิบบาท
ค่าดึงห้องรอเท่าไหร่ก็
เดี๋ยวละยี่สิบ
เที่ยวละยี่สิบ
แม่น
ค่าดันดินเนี่ย
สามสิบ
สามสิบเป็นห้าสิบแล้ว
แม่น แต่ไปจอดเขาดำอยู่เนาะ จอดเขาดำดึงก็แล้ว
อันนี้ทั้งดึงทั้งดึงทั้งดันเด้เห็นทั้งนี้เด้ต้องหาอาชีพได้เนาะ ทั้งดึงทั้งดันแหม อ้าวโซ่รถเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน <laughs> โซ่โซ่รถเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โซ่หลุด หลุดฝั่งรถ อ่าโควต้า อ้าวหลุดอีกแล้ว พี่ยุ่งจะเดินหนาจังน้อยเดินหนาไปขึ้นหน่อยนึง ไป โอ้ได้สำนันเดีย <laughs> อ้าวหลุดอีกหรือเปล่า อ้าว ไปไปไป พ่อพ่อ พอยัง พ่อพ่อพ่อ โซ่กับ <laughs> กับรถไปคนละทาง โอนดอกครับ เสียอันมาแล้ว โอ้ฝั่งนู้นนี่เขาจะถอยหลังเข้าหรือเปล่า หรือว่าหลบแค่หลบทาง เดี๋ยวรอดูครับ โหดๆเลย อ่า
ไปไปได้บุญค่อยแข็งดู
เสี่ยหนุ่มบอก ให้ถอยมาฝั่งนี้เนี่ยเนี่ยถอยอ้อมไปนี่รถไปเทนู่น
แม่เห็นบ่ล่ะถึง
แต่มันจะถึงหรือเปล่า <laughs> มาแล้ว พอยอดให้สัญญาณครับ พ่อยอดหรือว่า ช่างยอดนะ คนในวงการรถ บรรทุก ไม่ว่าจะเป็น สิบล้อหกล้อจะเรียกช่างยอด
แห้งเลย
อ้าวแห้งๆเลยว่าสันว่าเหยียบ เออได้ผลได้ผล แผนนี่ดีแผนนี่เยี่ยม ดินที่บรรทุกมาก็เป็นดินลอกนาแล้วครับ ดินนามาเทนา เหลืออีกสี่เที่ยวสุดท้าย ก็นู่นแหละ เจอกันช่วงหน้า เนี่ยคลิปละสามเที่ยวพอ เหลือเฟือแล้ว สำหรับ บรรยากาศหน้างานของทีมงานนอพันธภาณจุดนี้นะครับ สี่เที่ยว คลิปต่อไปเจอกันใหม่ สวัสดีครับ